บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการทำกิจการงาน การงานที่เราได้ทำบนโลกดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัตตอลาก ซึ่งมีใจความว่า และผู้ใดยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พระองค์จะทรงทำให้กิจการของเขาสะดวกง่ายดาย ประสบแก่เขา เป็นสิ่งที่บอกให้เรา ผู้ศรัทธา ผู้ที่ยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราประสบพบเจอ ความลำบาก หรือสิ่งที่ เป็น สิ่งที่ทำให้เราสะดุดกับกิจการงานหรือไม่คล่องตัว ขอให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยำเกรงในที่นี้หมายถึงเราได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม อย่าง เคร่งครัด และเราจะพบทางออก ในการงานนั้นๆตามที่อัลลอฮ์ จะประทานให้กับเรา ในฐานะเราเป็นผู้ที่ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าลืมนึกถึงอายะห์นี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมัยยัตตะกิลลาฮะ ยะญะอัลละฮู มินอัมริฮิยุสรอ ขอให้เราได้ทบทวน ทุกการงานที่เราทำอยู่บนโลกดุนยา เพื่อให้เราได้ ให้การงานของเรานั้นมีความง่ายดายทุกการงาน ด้วยการที่เรานั้นเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนฉัน อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์